สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับก็มี เพื่อนๆที่เลี้ยงแพะใหม่นะครับ ก็ ถามว่า แพะอีกกี่ แพะตัวนี้จะคลอดหรือยังอีกกี่วันจะคลอดหรือยังไงนะครับ เราจะดูยังไงเราก็ดูจากนี่แหละครับ ดูจากวันที่เราผสมนะครับ วันจากที่เราผสม นะครับ พอเรามีทำการผสมเสร็จปุ๊บเราก็จะไปลง อันนี้ซ้ำสองนะครับ เป็นวันที่สอง เราก็ปล่อยพ่อพันธุ์เข้ามา หรือเป็นแพะในฝูงก็ได้นะครับเราก็ดูไว้ ว่าเขาผสมประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับพอเขาผสมเสร็จปั๊บ เราก็จะมาลงกระดาน นี่ครับ เราก็จะมาลงกระดาน ลงกระดานตัวนี้ตัวที่2282นะครับ ลงกระดาน number 282วันที่29เดือน11 64ถ้าเราเห็นเวลาเราก็ลงเวลาไว้นะครับ และนับจากนี้ไปอีก5เดือนนะครับมันจะกำหนดคลอด อันนี้วันที่29เดือน11นับไปอีก5เดือน12 13 14 10 11 12 13 12 1 2 3 4อันนี้ก็จะคลอดวันที่29เดือน4 64นะครับอันนี้จะคลอดที่29เดือน4ส่วนใหญ่ก็150วันก็คือ5เดือนนะครับ นับจากวันที่ผสมไปนะครับ150วันมันจะกำหนดวันคลอดพอดีนะครับ อันนี้เลยตอบเพื่อนๆคนที่เลี้ยงแพะใหม่นะครับ สมควรนะครับสมควรถ้าแพะเห็นแพะตัวไหนเรากลับมาบ้านหรือแพะไล่ทุ่งอะไรก็แต่เห็นแล้วเราก็จดไว้นะครับแล้วก็มาลงกระดาน นะครับ หรือเป็นแพะที่ยืนลงนี่ก็จะดูง่าย นะครับเราก็จะมาลงกระดานไว้ อันนี้คือเป็นแพะที่ทับแล้วนะครับถ้าเห็นเวลาก็คือส่วนใหญ่เวลานี้จะใกล้เคียงกันนะก็คือเราก็จะกำหนดไว้เวลาก็ได้แต่จะอยู่ที่ประมาณ150วัน บวกลบ7วันนะก่อนอาจจะก่อนคลอด7วันหรือหลังคลอด7วันนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็จะคอยเฝ้าสังเกตที่แพะเราจะคลอดได้นะครับ อันนี้ก็จะ ตอบข้อข้องใจนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่ดีก็ดูแล้วผ่านไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ